สวัสดีครับท่านผู้ชม ไปครับ เราจะไปเก็บลูกหลามปูกันนะครับ วันนี้น้ำ 1 ค่ำนะครับ 10 รอบ อากาศตอนเที่ยงๆ นะครับ แสบครับ ร้อนมากเลยอากาศ ไป โอ้ย นั้นเดี๋ยวไปเจอที่ลอบท่านผู้ชม อากาศร้อนมากครับ น้ำ เขาบอกว่าน้ำเยอะนะ ไปดูกัน น้ำเยอะขนาดไหน วันนี้ก็ได้วาง ไม่ได้เข้าป่านะครับ วางไว้ด้านนอก ถ้าเข้าป่าเนี่ยลิงเยอะครับแถวนี้ ก็จะเป็นด้านบนนี่จะเป็นสวนปาล์มนะครับ ในเนาะเป็นสวนป่าโกงกางแล้ว แต่ผมได้วางไว้แถวแถวร่องคลองนะครับ ที่มันเชื่อมกันระหว่างน้ำจืดกับน้ำทะเลนะครับ เห็นเขาบอกว่าปูเยอะ ปูดี มาลุ้นกันนะครับ ว่าจะได้ไม่ได้ แสบครับ อากาศร้อนมาก ชมนู่นครับ รอบแรก เจอ มีไหมจ๊ะ ตอนนี้เห็นแล้วครับหนึ่งตัวนะฮะ แต่ไม่รู้ว่าใหญ่ไหมนะท่านผู้ชมนะ หนึ่งตัวครับ หนึ่งหรือสองครับ มาลุ้นหนึ่งหรือสองครับ อือหือ นี่ท่านผู้ชม กล้าม สุดยอดครับ สองท่านผู้ชม รอบแรกจัดเลยท่านผู้ชม สองตัวเน้นๆ ฮะ เดี๋ยวตั้งนี้ก่อน ให้มันคลานตรงนี้ก่อนท่านผู้ชม เดี๋ยวจะข้ามไปฝั่งนู้นนะฮะ หมานจัดครับ ตรงนี้ต่อครับ มีปูไหมหนอ นี่ท่านผู้ชมวางไว้ ตรงนี้น่าจะไม่มีนะ โอเคครับ นี่ไม่มี ไม่เป็นไรครับ น้ำน้อย น้ำไม่ถึง เป็นเหยื่อโครงไก่นะ ก็ท่านผู้ชมที่เข้ามาดูแล้วก็อย่าลืม Subscribe ด้วยนะครับ อย่าลืมเลย Subscribe ติดตามนะครับ ให้ผมได้ถึงยอด 1,000 ซับเร็วๆ นะครับ นี่ท่านผู้ชมมา ลุ้นรอบนี้กันต่อครับ แต่รอบเมื่อกี้โคตรแจ่มเลย รอบนี้ รอบนี้ไม่มีครับ ไม่มีครับ 3 รอบ 2 ตัวครับ เดี๋ยวเราไป ดู รอบต่อไปกันครับ ถ้าจำกันได้ก็ เป็นที่เดิมๆนะผู้ชมที่เคยมาวางไว้ แล้วก็ทิ้งระยะไว้ เกือบ ครึ่งปีได้ท่านผู้ชมนะ ไม่เคยมาวางเลย ผมนะไม่เคยมาวางเลยแต่คนอื่นผมไม่รู้นะ แต่มันก็มีนะรอยเท้าเขา ที่มาวางกันเยอะอยู่ เห็นเหยื่อมีอยู่นะแต่ว่า เหยื่อมีอยู่นะ นี่ครับ ตัว นี่ฮะ ถือว่าโอเคครับ ใส่รองเท้าแตะมาท่านผู้ชม เดินโคตรลำบาก เดี๋ยวตัวเล็กท่านผู้ชมนะ แต่โอเค ตัวเล็กมันก็ยังมีตัว แต่ตัวนี้ก็แน่นด้วย ไป รอบต่อไป มาดูต่อครับ นู่นนะ มีไหมหนอ ขอให้มีเถอะ เอา เหยื่อหาย ก็น่าจะกัดแล้วออกแล้วแหละ กินแล้วออกครับผู้ชม รู้จะออกฝั่งไหนนะ โอเค ไม่เป็นไรครับ ถือว่าใช้ได้อยู่ เข้าไปด้านในกันต่อแล้วก็ลุ้นว่ามีลิงไหมแค่นั้น ถ้ามีลิงเราจบหมดเลย ไปครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ใน ส่วนหนึ่งของป่าแล้วนะครับ ก็ลุ้นกันว่า ลิง ดึงของเราไหม แต่ตอนนี้ได้ยินเสียงมันลิงอยู่ข้างหน้าครับท่านผู้ชม โอ้ย เรียบร้อยไหมนะ เรียบร้อยครับ ลิงดูดรอบแล้วครับท่านผู้ชม นู่นนะจ๊ะ รอบใหม่ซะด้วย นี่ครับ ตรงนี้จริงๆ ปูเยอะมากท่านผู้ชมนะ แต่ลิงมัน ไปไหนแล้วไม่รู้ มันน่าจะมาเก็บตอนที่ มันน่าจะเห็นตอนที่เรามาวางนั่นแหละ อุตส่าห์แบบเดินเงียบๆนะ เดินคนเดียวเงียบๆไม่พาหลานมา แต่มันก็ ยังมีอยู่ มันเจ้าถิ่นแล้วนะ ก็มาลุ้นกันนะฮะว่าเราจะมีตัวเพิ่มไหม อาจจะฟลุกบาง รอบที่ลิง ดูไม่เห็นนะ อาจจะฟลุก ครับนี่รอบที่6แล้วเหลือ4รอบครับ ดูรอบนี้กัน รอบนี้ก็ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะลิงเล่นไหม แต่เชือกอยู่ที่เดิม ลิงไม่เล่น แต่ ปูไม่มี ลุ้นกันครับปูมีไหม เนี่ย อันนี้รอดจากมือลิงนะ แต่ไม่รู้ว่ามีตัวไหม ไม่มีตัวครับ ลิงไม่เล่น แต่ก็ไม่มีตัวครับ อันนี้ลอบจม ไม่เหลือ โอ้ ลอบมันอยู่ที่เดิม ลอบไม่ใช่อยู่ที่เดิมลอบขวิดหางขึ้นมาแล้ว นี่ก็ไม่มีครับโอ้ อันนี้น้ำพาท่านผู้ชม แต่ไม่มีปูตรงนี้ไม่มีปูเว้ย ได้รู้ไป เหยื่อโครงไก่ที่จริงหมานนะ เหลืออีก2รอบ นู่นนู่น ไป มาต่อกันท่านผู้ชม นี่ก็น่าจะไม่โดนลิงเล่นนะ ตอนนี้ประมาณเที่ยงแล้วนึกว่าน้ำยังไม่ลง มีตัวไหมเนาะ มีตัวไหมจ๊ะ มีไม่ให้ดูก่อน1 2 3นี่ตัวเมีย โคตรแจ่มมาท่านผู้ชม ได้ตัวเมียแล้ว สุดยอด นี่ฮะตัวเมีย ชื่นใจจริงๆ ไป เก็บก่อน ไปลุ้นอีกรอบสุดท้าย โอ้ย เหนื่อย ทั้งเหนื่อยและร้อนครับ แต่ เพื่อท่านผู้ชมแล้ว เนาะ มาดูกันครับรอบสุดท้าย เสียงจะเหนื่อยนิดนึงนะครับบุกป่า แต่ไม่ได้สักตัว มาลุ้นกันนะ ว่า รอบนี้ จะมีลิง เล่นหรือจะมีปูเข้า มาคนลุ้นเลย รอบนี้เนี่ย หมายเคยได้ตัวโต แล้วก็ หลังจากนั้นก็ไม่ได้วาง นานพอสมควร ไหน นี่ผมวางนี่ท่านผู้ชมนะ แล้วก็เมื่อกี้ ลิงอยู่ตรงนี้ ตอนที่มาวางนะแล้วผมดูไม่เห็นลิงหรอกแต่ผมวางเสร็จแล้ว ก็เลยเห็นลิงอยู่ ก็เลยแบบ ปล่อยมันไป เหนื่อยแล้ว มาดูกัน เชือกตั้งไหนแล้ว อ๋อนี่เชือก ลงก่อน ถ้าแบบทุลักทุเลหรือคลิป เบี้ยวยังไงนี่ก็ต้อง ถ่ายเบี้ยวต้องขออภัยด้วยนะ เราต้องแกะ มาลุ้นกันนะครับเดี๋ยวเราจะยืนบนซากต้นปาล์ม ที่เขา โค่นมันลงมา แล้วก็เราจะยืนตรงนี้แหละโอ้ยมันเลื่อนมันเลื่อน มันน่าจะลง แล้วเราก็ จะลุ้นกัน มีไหมเอ่ย ไม่ ก็ดีที่ไม่มีลิง ไม่มีครับ โอ้ วันนี้ 10 รอบก็เนาะ รอบสุดท้ายไม่มี ไปครับ เดินขึ้นกัน เดี๋ยวขอไปเจอกันที่บ้านเลยแล้วกัน มาครับท่านผู้ชม ตอนนี้ถึงบ้านแล้วนะครับ เรามานับกันว่าเราได้กี่ตัวในการวางลอบ 10 รอบในวันนี้ นี่ครับ สอง เอ้ย มันไปไหนแล้ว สาม เนี่ย สาม แล้วก็อีกสี่ ทั้งหมดก็เป็นสี่ตัวนะครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ไม่ชอบก็กดได้ครับ นะ เจอกันคลิปต่อไปนะครับ วันนี้ก็เหนื่อยมากครับ สวัสดีครับ ไปแล้ว